จุดพักรถเชิดชัยทัวร์ครับ มากี่ครั้งก็ไม่เคยพลาด ก๋วยเตี๋ยวที่นี่คือเด็ดจริงๆ ที่สุดของที่สุด นี่ชามละ 50 ผมเพิ่มลูกชิ้นไปอีก 10 บาท ได้มาแบบนี้เลย หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน เนี่ย The best แล้วบอกเลย อ้ายที่สุดของที่สุด ไม่มีอะไรจะสุดไปกว่านี้แล้วครับทุกคน นี่ครับ มาโคราชนั่งเชิดชัยทัวร์เพื่อสิ่งนี้เลยนะทุกคน นี่จะไปไหนที่เป็นภาคอีสานผมจะนั่งเชิดชัยทัวร์เพราะว่าตั้งใจอยากจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวตรงจุดพักรถนี่แหละ นี่ครับ เนี่ยจุดพักรถ